ผมเป็นอย่างนี้นอนเป็นผักเป็นปลานอนเหม็นตั้งเป็นเดือนเป็นปีสามปีเต็ม ติดหนี้ไปสองล้านถ้าหากว่าผมวินัยไกรบุตรสู้และอยู่มารอดมาได้ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเอาเป็นตัวอย่างและเป็นแบบอย่าง วินัยไกรบุตรพระเอกร้อยล้านป่วยนอนติดเตียงหนึ่งปีเต็มติดหนี้สองล้านตามปลดหนี้โดยการขายของออนไลน์ทุกวันวันนี้จันทร์พุธศุกร์ เวลาเที่ยงเวลาสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมง เอ่อแล้วถึงจนถึงจันทร์พุธศุกร์สามวันขายของทุกวัน เพื่อหาเงินมาใช้ชดใช้หนี้ ตามล้างหนี้ ยังไม่หายดียังอาการยัง หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ยังขึ้นตุ่มอยู่บ้างพอเดินได้ตอนนี้ลืมพอพูดได้อ้าปากพูดได้ปากเพิ่งหายเจ็บแล้วก็เท้าเพิ่งเดินได้ เพิ่งล้างขี้ล้างเยี่ยวเองได้เพราะว่านอนอยู่เนี่ยเมียล้างให้ทั้งขี้ทั้งเยี่ยว นะครับแล้วก็เลือดเต็มตัวเพราะว่าไปฉีดวัคซีนแล้วมันแพ้มันดีด วัคซีนโควิดน่ะ มันดีด ซึ่งหมอบอกเองว่าทุกคนจะค่อนข้างจะเป็นอย่างนี้เพราะว่าภูมิคุ้มกันของการฉีดวัคซีน คนที่เป็นโรคภูมิแพ้ภูมิแพ้จะเป็นอย่างนี้ มันจะตีขึ้น ครับนี่คืออาการที่กลับมา นอนติดเตียงหนึ่งปีเต็มไม่หายไม่ได้ครับเน่าทั้งตัวเป็นเป็นเลือดทั้งตัว น้ำเหลืองทั้งตัวแผลทั้งตัว ขึ้นเป็นพันพันเม็ดครับ เป็นพันพันตุ่มวันหนึ่งเป็นห้าเป็นร้อยตุ่มสองสามร้อยตุ่ม น้ำเหลืองเต็มตัวครับเหม็นมากเหม็นทั้งห้องเหม็นทั้งห้องเลยครับ ทั้งเลือดทั้งน้ำเหลืองเต็มมันเหม็นเลยเหม็นทั้งห้องเลยเหม็นทั้งบ้านอ่ะ ตัวเองยังเหม็นอ่ะเหม็นเลยครับเหม็นเลย หนักที่สุดในชีวิตครับเพราะว่า มันขึ้นเป็นร้อยร้อยเม็ด มันขึ้นวันเป็นสองสามร้อยเม็ด แล้วน้ำเหลืองเต็มตัวแล้วเลือดเต็มตัวมันเป็นแผลพอมันขึ้นไปมันทั้งตัวเนี่ยเล็บเนี่ยหลุดหมดแล้วเนี่ย เล็บหลุดหมดเลยคราวนี้เล็บหลุดหมดเลยนี่นี่นี่สภาพ มือนี่นี่เป็นลอกมือนี่ขึ้นตุ่มหมดเลยนี่มือนี่เพิ่ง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 มาเพิ่งมายังอ่อนยังจับอะไรไม่ค่อยได้ จับได้นิดหน่อยเพราะว่าเนื้อมันยังบางผิวยังบาง หนักที่สุดนะที่เป็นมา ถึงได้เงียบไปเลยไงไม่ให้ใครมาเลยไง ผมอยากให้คุณสู้แบบผม ผมอยากให้คุณอดทนผมอยากให้คุณรู้ว่า ชีวิตอีกหลายชีวิตและอีกชีวิตแบบผมเนี่ยทรมานกว่าคุณมาสามปีเต็มทั้งเลือดทั้งหนองไม่ใช่ปีสองปีไม่ใช่เดือนสองเดือน ถ้าหากว่าผมวินัยไกรบุตรสู้ และอยู่มารอดมาได้ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเอาเป็นตัวอย่างและเป็นแบบอย่าง ของพระเอกร้อยล้านวินัยไกรบุตรคนนี้ครับ ผมอยากให้ทุกคนมีกำลังใจผมอยากให้ทุกคนสู้ผมคิดว่ามันผ่านได้ถ้าผมผ่านได้คุณแค่สองเดือนคุณต้องผ่านได้ โควิดมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ แต่ถ้าคุณเจอแบบผมคุณจะบอกว่าโควิดเนี่ย เรื่องเล็กครับ เล็กมากโควิดเนี่ย คุณนอนสิบห้าวันในเรื่องเล็กครับผมนอนมาสามปีผมนอนมาเป็นปีเน่าเหลืองน้ำเหลืองเต็มตัวเลือดทั้งตัว ตอนนี้ขายของออนไลน์อยู่ใครสนใจ นี่ครับ มีแคลซี่พลัสมีแคลซี่คอลลาเจนมีของผมเองหมดเลยนะ product ผมเองนะแล้วฟรีไนเวย์โปรตีน แล้วก็แคลซี่คอลลาเจนแคลซี่พลัส นะครับแล้วก็ลูทีน่าสายตาแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งไมคิโค เรื่องของอาภูมิคือเป็นสารภูมิแพ้แก้ภูมิแพ้แก้ภูมิเพี้ยนสินค้าวินัยไกรบุตรแลกกันครับของดีมีประโยชน์กับการไม่บริจาคไม่รับบริจาคแต่ของขออุดหนุนเปิดโอกาสให้กับสินค้าของวินัยไกรบุตรพ่อค้าออนไลน์คนใหม่ ของวงการบันเทิงไทยพระเอกยุคเก้าสิบ ตามขอตามปลดหนี้ ขอกำลังใจขอแฟนคลับขอคนทั้งประเทศพี่น้องทั้งประเทศช่วยอุดหนุนสินค้าหน่อย